Welcome to Office ศูนย์จุดสี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับรายการ
ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่
ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่หนอมแท็กปักหนอมครับ
และก็โอมโอมสิริครับผม สุดยอด
เอาแล้ว สุดยอดเฮ้ย
ยอด เราทำถึง
เราต้องบอกว่าสี
อีพี ที่ห้า
สีสันนี้เราคืนวงการดีมากนะ คืออย่างน้อยมาตรงแน่นอน
เอาแน่นอน
มาตรงวันแน่นอน
แน่นอน
ช้าเร็วค่อยว่ากัน แต่มาตรงวัน
ว่ากัน อืมใช่
เออ ใช่
ใช่
ฮะ ถือว่าถือว่าถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดี
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละตอน engage ดี
แกดี ดีแบบงงๆดีแบบงงๆอืม
engage ดี ดีแบบงงๆ ใช่ใช่ แล้วก็ แต่สคริปต์ค่อนข้างไอ้นี่นะ
ไม่ค่อยมีอะไร
<laughs>
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยกลับมาสู่จุดกลับมาสู่จุดเริ่มต้น
เออ ใช่ จุดแบบศูนย์จุดสี่
แต่
คืออะไรที่เตรียมมามักไม่ค่อย
ใช่
work อะไรที่ไม่
ใช่
ที่ work ดันไม่ค่อยเตรียมมา
จริง จริง เฮ้ยอัปเดตนิดนึง
อืม
ผมอยากอัปเดตให้คุณฟังเว้ย อันนี้อัปเดตสำหรับคนที่ฟังมาตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะ
ครับ ครับผม
วันก่อนเว้ย คุณมะนาวฮะ อืม
มาอีกแล้วเหรอ น้องมะนาวนี่นะ
เฮ้ย
ตำนานเลยนะ
ตำนาน ตำนาน แล้วส่งมาเว้ย
อืม
ส่งมาว่าแบบว่า เฮ้ย พี่หนูแบบ หนูเปลี่ยนไปแล้วนะ
เชียเต้
เออ ใช่ ไม่เคยว่า ไม่เคยว่าเมื่อก่อน หนูไม่เคยเชื่อเลยว่าเมื่อก่อนหนูใช้ชีวิตแบบน้องมะนาวเนี่ย
เฮ้ย
แบบหนูไม่คิดเลยว่าแบบชีวิตหนูเมื่อก่อนใช้สุดเหวี่ยงขนาดนั้นได้ไง นี่มันเปลี่ยนไปกี่ปีวะ สี่ปีป่ะ
ผมว่าประมาณสามปีกว่าเกือบสี่
สามปีกว่า เออ เขาบอกว่าแบบพอขึ้นเลขสามเนี่ยร่างกายมัน มันแหลกง่าย เออ
<laughs> ใช้คำว่าแหลกเลยเหรอ
มะนาวเอาแหลก แหลก แหลกแบบแหลกสลายง่ายอะไรเงี้ยไม่แบบหนู
อ๋อ
หนูอยากนอนซ่อมร่างมากกว่าอะไรเงี้ย ชอบชีวิตที่แบบไม่ต้องหวือหวา ไม่ต้องไปกินเหล้ากินเบียร์ฟังเพลงอะไรเงี้ย สร้างวินัยออกกำลังกายนอนพักผ่อนเพียงพอทำงานอ่านหนังสือ
อืม อุ๊ย
ดูซีรีส์
เป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้น
ฟังบีทีเอส แค่นี้พอแล้วนะ
อืม ฟัง บี ทีเอส
เออ
นี่คือฟังเสียงรางรถใช่ไหม
ไม่ใช่ <chuckles> วง บี ทีเอส
วง
สิคุณ <chuckles>
อ๋อ
เออ ใช่นะฮะ นั่นแหละครับ ก็คือเหมือนกับเจออะไรบางอย่างในชีวิต
ดี
หรือว่าเพราะโควิด เพราะอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่นั่นแหละ
ไม่
แนวโน้มที่ดีเริ่มมา
สั้นๆเลย น้องมะนาวแก่ขึ้น
อืม
จบ
ใช่ <laughs> จาก
<laughs>
จากสุดเหวี่ยง พอเลขสามไม่สุดเหวี่ยง
อืม
เป็นปกติ
ไม่เหวี่ยง เหวี่ยงไม่ไหวแล้ว
อืม
ใช่ไหม
จริง
คิดคิดจะมีใครดิฟรถยูเทิร์นมาหาตอนดึกๆนี่ไม่มีแล้ว
จริงจริง ไม่มี <chuckles> ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ขับเร็วไม่ได้ด้วยนะ
ไม่มีแล้ว อืม
อุ๊ย อย่าขับเร็ว กลัว
อ๋อ
<chuckles> ชีวิตเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
กลัวความเร็วอีกอืมชีวิตเปลี่ยนแล้ว
กลัวความเร็วแล้วเริ่มแบบ เฮ้ย เสี่ยงว่ะ อะไรอย่างงี้น่ะ มันเปลี่ยนไปจริงๆครับก็
เออ ใช่
ใครที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ซีซั่นแรกๆ ก็น่าจะรู้เรื่องน้องมะนาว แล้วก็น่าจะเติบโตมาด้วยกันแหละ ผมว่าหลายคนก็เปลี่ยนไปว่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เราก็อยู่มา
ครับ
สามสี่ ปีแล้วนะ อยู่ตั้งแต่วงการพอดแคสต์รุ่งๆจนเขาร่วงหมดแล้ว นี่ก็ยังจัดอยู่นะ
<chuckles> ใช่ ๆ คือตั้งแต่แบบเต็มที่ เติบอะไรเติบโตนะ
อืม
ตั้งอยู่ตอนนี้จะเริ่มดับไป
ใช่ ใช่
เออแต่เรายังอยู่
อืมใกล้ดับแล้ว
ใช่ ๆแต่เรายังอยู่ครับผม
อืมใช่เลย
อะ
ครับผมอา
หัวข้อตอนนี้ครับ โอมสิริสีสัน
ครับ
เจ็ด ตอนที่ ห้า สิ่งที่ลูกจ้างถามได้ไหม ต้องตอบแบบนี้นะ
อืม
อืม
ถูกต้อง ถามได้ไหมใช่ครับ
ครับ
ก็จริง ๆ ประเด็นเนี้ยเหมือนเดิมแหละ เราก็เป็นคนคอยเซาะแซะแบบสาย Social เนาะ
ครับ
ไปดู Twitter ไปดูอะไรต่าง
ครับ
ๆ แล้วก็ไปสะดุด เอ่อ ประเด็นแคปชันแคปชันหนึ่งนะครับ ของ ของน้องคนหนึ่ง
อืม
ต้องเรียกว่าน้องดีกว่า เพราะดูทรงแล้วเจ้าของ account น่าจะอายุน้อยกว่าเราอยู่แล้ว เขาตั้งคำถามว่า
ใช่
ทำไมตอนเราสมัครงาน เราถึงไม่มีสิทธิ์สัมภาษณ์เจ้านายเรา บ้าง ว่าเขาทำงานยังไง
เออ
เป็นคนยังไง เราไม่เคยแม้แต่จะเห็น ซี วี ของคนที่จะมาเป็นหัวหน้าเราเลย
อืม
จนกระทั่ง
อานี่
เราเข้าไปทำงานแล้ว เออ เนี่ยแหละ จนกระทั่งเราเข้าไปทำงานแล้ว
นี่
แล้วก็ทุกครั้งที่ลาออกมันมีราคาสำหรับคนทำงานเหมือนกัน นี่
เออ
นะครับก็
เนาะ
เออ ก็เป็นประเด็นที่แบบ เป็นคิดพลิกมุมกลับเนาะ
ครับ
อะไร ว่าแบบ เออ เราทำงานทั้งทีเราก็อยากรู้คนที่จะมาเป็นเจ้านายเราบ้างว่า เขาเขา
อืม
เขาจะแมทช์กับ กับเราไหมนะ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหัวข้อในวันนี้ก็คือสิ่งที่ลูกจ้างถามได้ไหมนะครับ
อืม
<chuckles>
อืม
เออ ชื่อตอนซะน่ารักเลย
คือเวลาไปส เออ น่ารักดีแบบ แบบถามได้หรือเปล่า คืองี้เวลาเราไปสมัครงาน
ครับ
เขาจะมีเรียกสัมภาษณ์ถูกไหม อันนี้ บรีฟ ก่อน สำหรับอาจจะแบบคนที่อาจจะแบบ
ถูกถูก ถูก
ไม่เคยสมัครงานบ่อย ๆ หรืออะไรงี้เนาะ แต่ปกติเขาจะเรียกไปสัมภาษณ์
อืม
แล้วเขาก็จะสัมภาษณ์ว่าแบบ อา ทำงานยังไงได้ไหม ให้ ให้แนะนำตัวเอง ให้พูดถึงอะไร จุดแข็งจุดอ่อน คุยเรื่องธุรกิจ
อืม
คุยเรื่องอะไรงี้กันไป
ครับ
แต่เขาก็จะไม่เคยให้เรามีโอกาสได้คุยกับ เจ้านายเรา เอาจริง ๆ บางทีบางที่เนี่ย เอ่อ เจ้านายหรือคนที่เราทำงานด้วยไม่ได้มาสัมภาษณ์ด้วยนะ ถูกไหม?
ถูก เพราะว่าถ้าเป็นองค์กรใหญ่
เออ
ๆ ส่วนใหญ่มันก็จะมีระบบเป็นขั้นเป็นตอน ใช่ไหม
ใช่ๆ
อย่างที่ผมเจอส่วนใหญ่ก็จะเจอผ่าน
ๆ
เอ่อ ทางฝั่งของ เอช อาร์ ก่อน เผลอ ๆ เนี่ย
ครับ
กว่าจะ เผลอ ๆ เนี่ย ผ่า กว่าจะผ่านใช้เวลาประมาณ สาม ด่านด้วยซ้ำ ใช่ไหม
จริง
อ่าสัมภาษณ์คุยกับ
ใช่
เอช อาร์ ก่อนเบื้องต้น ใช่ไหม มาคัดกรองอีกรอบหนึ่ง ใช่ไหม เออ แล้วก็ค่อยถึงแบบไปสู่หัวหน้าโดยตรงที่เราต้องอยู่ under เขา อะไรอย่างเงี้ย ใช่
อืม
เออ ประมาณนั้น
ครับ แต่ว่า แต่สิ่งที่น้องพูดอันนี้ อันนี้ นี้คิดแย้งให้นะว่าในมุมของการทำงานเนี่ย
อืม
อันนี้พยายามจะแบบมองกลับว่าทำไมเขาถึงไม่ให้ถาม อันดับแรกก็คือคนที่ทำงานอยู่ไม่ ไม่ คนที่ทำงานกับเราจริง ๆ อาจจะไม่ได้เข้าในห้องนั้น
อืม
ดังนั้นก็คือไม่รู้จะ จะคุยอะไร อันที่สอง
ครับ
เป็นไปได้ว่าเราถูก เป็นผู้ถูกเลือกอะ
อา
เอาจริง ๆ เราเป็นผู้ถูกเลือก
อำนาจถือไพ่มันต่างกัน
เออ เพราะเขา เพราะเขาจ่ายเงินให้เรา ดังนั้นเขาเหมือนกับเขาจิ้มอะ มีสิทธิ์เลือกอะว่าใครจะเป็นคน
ครับ
คนที่เขาเลือก แล้วถ้าเขาเลือกมาแล้วคุณไม่เหมาะสม คุณก็ ไม่มีสิทธิ์อยู่
อืม
เพราะเราเป็นคนจ่ายเงินให้คุณ อันนี้คือทุนนิยมสุดๆ เป็นไปได้ถูกไหม
อ่า
อ่ะ
ครับผม
พักไว้ตรงนี้โอมสิริมีอะไรคิดเหมือนกันไหม
จริงๆของผมจะมีปัจจัยอยู่ประมาณ สองสาม ปัจจัย ผมมองว่าคำถามที่น้อง
ครับ
Twitter เนี่ยเขาถามมา ก็ถามว่าในเชิงปฏิบัติมีความเป็นไปได้ไหม ตอบได้เลยว่า อันเนี้ยผมไม่ใช่เป็นสาย เอช อาร์ นะ ก็ถือว่าเป็นคนทำงานคนหนึ่ง แล้วก็เคยผ่านองค์กรเล็กกลางใหญ่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ยอมรับว่ามีโอกาสเกิดภาคปฏิบัติแบบนี้ขึ้นได้นะ แต่คิดว่าน่าจะเกิดจากองค์กรระดับแบบ เขาเรียกว่าอยู่กันแบบ Family มากกว่า อาจจะระดับสเกลไม่เกินแบบ สิบ คน สิบห้า คนอะไรเงี้ยครับ ยังเป็นบริษัทย่อมๆอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
ดังนั้นเวลาการเข้าไปสัมภาษณ์หรืออะไรก็มีโอกาสที่จะเจอกับหัวหน้างานโดยตรงเลยใช่ไหม เออ แล้วอาจจะด้วยบรรยากาศบรรยากาศอุตสาหกรรมในธุรกิจที่เลือกทำ
จริง
ถ้าเป็นธุรกิจสื่อก็อาจจะดูมีความแบบเป็นกันเองกันเองนิดนึงไม่ได้มี layer อะไรเยอะ
อืม
ถ้าใจถึงหน่อยก็มีสิทธิ์ที่จะหาวิธีช่องทางในการแลกเปลี่ยนเพื่อให้รับรู้ attitude ของของนายจ้างหรือหัวหน้าที่เราจะไปทำงานด้วย ก็ก็มีสิทธิ์นะอันนี้คือคือองค์ประกอบแรกที่ผมมองก็คือเรื่องของ
ครับ
สเกลของขององค์กร
อือฮึ
อะไรพวกนี้ อันที่สองคือสไตล์ของหัวหน้าที่เราจะไปเจอด้วย ว่าเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าบางคนเป็นคนที่เอ่อ open อะไรเงี้ย
อืม
สามารถที่จะรู้สึกว่าแบบมันก็ไม่ได้เสียหายถ้าจะตอบหรืออะไรเงี้ย เออหรือหรือมองในระหว่างทางในระหว่างบรรทัดที่คุยกันอาจจะมองแล้วว่าการที่น้องคนนึงมันกล้าที่จะซักถามเราอะไรเงี้ย
ครับ
เออ บางสิ่งบางอย่างอาจจะไปลงล็อกกับในเรื่องของพวกเคมีหรือ ดี เอ็น เอ อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถที่จะกล้าที่จะแง้มๆอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เด็กคนนี้เห็นหรือน้องคนนี้เห็นได้เหมือนกันว่าเออจริงๆแบบในมุมมองของคนที่จะเข้ามาเป็นหัวหน้าของเขาเนี่ยเขามีความคิดหรือบุคลิกแบบไหนที่มันจะแมทช์กับเขาได้บ้าง
อือฮึ ๆ
อันนี้ผมว่ามันอาจจะต้องมาเจอกันคนละครึ่งทาง
จริง
ช่วงระหว่างบทสนทนาบทสัมภาษณ์ในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์อดีตที่ผ่านมาความคิดเห็นความรู้ความสามารถแล้วก็ attitude อ่าใช่เพราะผมเคยเจอนะบางคนแบบดูดีเลยแต่คุยไปได้สักพักแล้วรู้สึกว่าเคมหนึ่งคือเคมีไม่เข้า
ถูก
attitude ไม่ได้พอเขาจะมาละลาบละล้วงถามอะไรเราเหมือนเขาอยากจะทำงานอะไรบางอย่างกับเราแต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากที่จะ connect กับเขา
อือฮึ อืม
อืมก็ก็ก็จะมีประโยคแบบปิดตายแบบเออเชิญออกจากห้องนี้ไปเถอะครับก็คือ
เย็ดเข้
ก็เดี๋ยวถ้าได้ผลอะไรพี่จะติดต่อกลับไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่สละเวลามาในวันนี้ <chuckles>
เออ อืม <chuckles> ขอบคุณมากที่สละเวลานี่แปลว่าครั้งเดียวนะสละครั้งเดียว
อืม ครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียวใช่
เออที่เหลือคุณไม่ต้องสละแล้ว ไม่เป็นไร
ถูกต้อง เพราะถ้าสังเกตว่าเวลาคุยกันเนี่ย
อืม
ถ้าสัมภาษณ์จริงๆอ่ะ ถ้าคนมันถูกคอหรือมีอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะคุยต่อ มันจะเลยเถิดไปถึงในเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิต ไลฟ์สไตล์ อะไรต่างๆ นี่ขณะคุยไปก็จะมีเสียงหวอเข้ามาในไมค์ด้วย
ใช่ๆ ๆๆ
อืมนี่คือความสดนะครับ
เออ
เพราะผมอัดอยู่ข้างนอกพอดี ภรรยาดูซีรีส์อยู่ข้างในก็บอก มึงออกไป นี่ออกไปจัดอยู่ข้างนอกครับผม
ครับผม
ใช่ใช่
<chuckles>
อ่ะ เมื่อกี้คุยไงนะ
อา
อ่ะ ผม ผมก็จะบอกว่าบางทีแบบ
ถูกใจ ใช่
เออ เวลาถูกใจอ่ะ มันก็จะมีการคุยเลยเถิดใช่ไหม ว่าแบบชอบกินอะไร
อืม
มีไลฟ์สไตล์แบบไหนคิดเห็นยังไง
อาถูก ๆ ๆ
เคยดูหนังเรื่องนี้ไหม ทำไมอะไรเงี้ย มัน มันก็จะไหลไปเรื่อยอ่ะ ผมว่าบางทีบางอย่างบรรยากาศหรือสถานการณ์ก็จะบอกเองว่าแบบ เฮ้ย แม่ง matching ว่ะ แล้วบางทีอ่ะ ผมว่าอีกวิธีหนึ่งที่ ที่ so smart มากกว่าที่จะไปตั้งแง่ว่าฉันจะถาม หรือรู้ ซี วี อะไรอย่างเงี้ย ได้ ได้บ้างไหม ผมว่ามัน คน คนถูกสัมภาษณ์ก็ต้องมี มีไหวพริบพอว่าเราอาจจะต้องสร้างเครื่องมือคำถามอะไรบางอย่าง ย้อนกลับไปต่อคนที่กำลังสัมภาษณ์เราอยู่
อืม
ซึ่งอาจจะเป็นหัวหน้าเรา หรืออาจจะเป็นคนที่มีอำนาจเหนือเราอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้รู้แง่มุมว่าแบบ
อืม
เอ๊ะ เขามีความคิดเห็นยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย อืม
จริงจริง
คือ
จริง
คืออันนี้อาจจะเป็นกลยุทธ์เล็กๆน้อยๆ คือหมายว่าการที่จะไปตั้งแง่ว่าแบบเช้า ฉันจะสามารถ เอ่อ สัมภาษณ์เขาได้ไหม รู้ ซี วี รู้อะไรเขาได้ไหม ผมว่าจริงๆมันได้หมดแหละ แต่ว่าเราต้องออกแบบกลวิธีมากกว่า
อืม
มัน มันก็อยู่ที่เราด้วย <chuckles> มันก็อยู่ที่เราด้วย
อา ใช่ ๆ เข้าใจ
อืม
คือมันมี คือโอมกำลังจะ อัน สรุปแบบนี้ก่อน คือโอมกำลังจะบอกมันมี สอง ส่วน คือแน่นอนด้วย ด้วยระบบมันอาจจะไม่สะดวกที่จะต้องทำขนาดนั้นให้กับพนักงานที่คนที่เขาต้องจ่ายเงินให้
ใช่
แต่ในมุมเราเองบางทีเราอาจจะต้องมองหาหรือว่าพยายามเช็กตัวเองเหมือนกันนะ
ต้อง ต้องเช็กตัวเอง
ไม่ใช่แค่รอให้ทาง ทางฝั่งองค์กรเปิดอย่างเดียว อันนี้คือมองแบบ
ใช่
แฟร์ ๆ ก็คือ
ใช่ ใช่
สองฝ่ายควรปรับเข้าหากันแหละ องค์กรถามว่าถ้ามีแบบนี้ให้ดีไหม ดีนะ ก็คือช่วยให้ทุกคนเช็กก่อนเลยว่าคลิกหรือเปล่า
ดี
ซึ่งบางทีเราจะได้เลือกด้วย หมายว่าคนสมัครก็จะได้เลือกคนที่ทำงานร่วมด้วย
อืมถูก ถูก
ซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ แต่ในทางกลับกันคือถ้าสมมุติว่าองค์กรให้อย่างเดียว
ใช่
โดยที่คนสมัคร ไม่ได้ปรับตัวด้วยเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับเป็นภาระขององค์กรมากเกินไป
ใช
ที่ต้อง provide ต้องให้กับคุณขนาดนั้น
่
ซึ่งตัวเราอาจจะต้องใช้วิธีการหรือคนสมัครงานเนี่ย ถ้า ถ้ามองอีกจุดหนึ่ง พี่เชื่อว่าคนสมัครงานที่ไหนก็แปลว่าเราคิดถึงความเป็นไปได้ที่จะมีงานทำที่นั่น อันนี้พูดในแบบไม่ใช่ ไม่ใช่หวานนะ อ่า พูดในมุมของแบบถ้าจะเลือกอาชีพแล้วอะ
อืม
สมมุติเราจะสมัครบริษัทแบบไหนเนี่ย
หวังผล
เราควรจะมี list ในใจว่าอยากทำงานที่นี่ ซึ่งแปลว่าอะไร แปลว่าวัฒนธรรมองค์กร แนวทางหรืออะไรต่างๆเนี่ย มันน่าจะมีความคลิกกับเราระดับหนึ่ง เหลือแค่คนที่เราทำด้วยแหละ
ถูก
อืม
ถูกต้อง
ใช่ไหม
คือจะบอกว่าอะไรนะ ผมว่า sense เรื่องการสมัครงานอะ มันไม่ใช่ที่แบบ โอ้โฮ งานไหนมีว่างฉันไปหมด สุดท้ายมันถูกฟิลเตอร์ตั้งแต่การเห็น job description เห็นตำแหน่ง เห็น location เห็น
ใช่ ๆ ใช่
ชื่อบริษัท เห็นอะไรอย่างเงี้ย
อาข้อมูล
มาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ใช่
ถูก ใช่ หรือบางที refer มา
อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเคยทำ อะไรเงี้ย เรา เราพอจะแบบเดาได้ว่าเป็นยังไงเนาะ
อืม
คือคนเราจะเลือกงานอะ
อืม
เราก็มีสิทธิ์เลือกตั้งแต่เราจะสมัคร คือ คือถ้ามองกลับกันในมุม ในมุมคนทำงาน เราเลือกตั้งแต่ตอนสมัคร
ครับ
ใช่ไหม อ่า ซึ่งก็ไม่ได้บอกว่า เดี๋ยวต้องบอกแบบนี้ก่อน ไม่ได้บอกว่าความเห็นของน้องคนนี้ผิดนะ คือมันเป็นความเห็น
อืม
เรา เราคุยในมุมของความเห็นว่า มันก็มีหลายมุมมองที่เราสามารถปรับเข้าหากันได้ อืม
ครับ
บริษัทมีก็ดี ตัวเรา up level เข้าไปหาเขาก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเว้ยโอม
อืม
พี่นึกถึงเรื่องนึงขึ้นมา
ครับ
เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันนานแล้วแหละ
เออ
เรื่องเกี่ยวกับไปสัมภาษณ์งานเว้ย มันจะมีสิ่งหนึ่งที่พอให้เราเดาได้ว่า
ครับผม
ว่าองค์กรเป็นยังไง หรือเรากำลังจะทำงานกับคนแบบไหนเนี่ย มันคือ
อืม
คำถามสุดท้ายก่อนออกจากห้อง
เออ
เขาจะมีคำหนึ่ง จานนึกออกใช่ป่ะ มันจะมีแบบว่า
ครับ
มีอะไรจะถามเราไหม นี่
เออใช่คำถามยอดฮิตเลย
เขาชอบ เขาชอบโชว์แบบนี้มา ใช่ป่ะ
อือๆๆ
ทุกครั้ง ทุกครั้งก็แบบ มีอะไรจะถามเราไหม ซึ่ง ซึ่งกูเนี่ยเคยครั้งหนึ่งก็คือตอนเด็กๆ ไม่รู้เรื่องกูก็ถามว่า ผมจะได้หรือเปล่าครับ อย่างงี้ ถามโง่ไป
<laughs> โคตรตรงเลย และเอฟเฟกทิฟมาก
<laughs> โคตรตรงซึ่งแบบ
อืม
เอฟเฟกตีฟ มาก ซึ่งเขาก็แบบ เขาก็อึ้งไปแป๊บนึงแบบว่า ไอ้ควาย นึกออกไหม
<chuckles> ไม่มีชั้นเชิงเลย
<laughs> มึง มึงโง่วะเนี่ย อะไรเงี้ย แบบมึงเป็นอะไร เขาก็อึ้งไปแบบ
อือ ๆ ๆ
อะไรวะ ไอ้เด็กคนนี้ประสาทแดกนะ
เออ
เขาก็บอกทุกคนก็มีสิทธิ์ได้หมดแหละครับ
อืม
ถ้าเราเลือกมาสัมภาษณ์ก็แปลว่าคุณมีสิทธิ์แล้วแหละ ก็รอผลนะ อะไรอย่างงี้
อืม เขาเขาก็ตอบฉลาดนะ
อ่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
เออ
ฮะ เขา เขาเขาตอบดีเขาตอบดีเขาตอบดี
เขาก็ตอบฉลาดนะ เออๆ
คือ
อืม
แล้วแล้วไม่ คือความเหี้ยคืออะไร คือได้ โอม
โอ
คือได้ด้วย
้
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นพระคุณมากเลยนะ
เออ ๆ
คือแบบดีใจชิบหายเลย
<chuckles>
ทำไมแบบ ตอนนั้นเสือกถามแบบนั้นไปแล้วเขาดันรับวะ อะไรเงี้ย คือถ้าเป็น ถ้าเป็นกูอ่ะ
อืม ๆ
กูเป็นคนสัมภาษณ์ กูอาจจะไม่รับนะ
อืม
เออ แบบเด็ก <chuckles> ไอ้นี่
<chuckles> แบบเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้นี่มันดูแปลกๆ
อืม
เออ อะไรเงี้ยอ่ะ
อืม <chuckles>
แต่ แล้วตอนนั้นเสือกมั่นใจด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละ
อืมๆ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเอาจริงๆ
เออ
มัน มันเป็นสิ่งที่เราต้องตอบเว้ย
ครับ
ตอบ เขาจะถามว่ามีอะไรที่อยากถามเราบ้างเนาะ มันจะประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
ใช่ ๆ ๆๆ
ดังนั้นมันควรตอบ มันควรถามอะไรเพื่อให้รู้ถึงวัฒนธรรมการทำงาน หรือว่าสิ่งที่ลูกจ้างควรถาม ในมุมที่อยากจะรู้แบบที่
อืม
ที่น้องเขาพูดเมื่อกี้นะ
ครับ
เออ ในมุมที่บอกว่าเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเราต้องอะไรนะ เนี่ยทำงานกับใคร เนี่ย
อืม
เออ เขาทำงานยังไง
ใช่
เป็นคนยังไงเนี่ย เราไม่เคยเห็น ซี วี เขาเลยเนี่ย
ใช่
เรามีสิทธิ์ถาม เราควรถามอะไร อันนี้มา มาแชร์ไอเดียกันดีกว่า
อา มาแชร์ได้ มาแชร์ได้
อืม
คือจริง
ครับ
ๆ ของ ของผมเนี่ย เอ่อ การ การปักธงด้วยการอยากรู้แบ็กกราวนด์ของ ของคนที่สัมภาษณ์เราอยู่ หรือคนที่มีอำนาจ คนที่เป็นหัวหน้าเราอยู่ในอนาคตเนี่ย อย่างที่บอกว่ามันมันเป็นไปได้หมด ดังนั้นเนี่ยแต่ว่าเราตัวเราเองก็ต้องศึกษามาให้ดีด้วยว่าองค์กรที่เราทำอยู่เนี่ย
อืม
หมายว่าคนที่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งเป็นระดับ head แล้วอ่ะ มันมีความขึ้นง่ายหรือขึ้นยาก ถ้าสมมุติว่าองค์กรนั้นเนี่ยมัน หนึ่งมีชื่อเสียงคนเก่งๆอยากเข้า
อืม
ใช่ไหมเป็นที่หมายปองหลายๆส่วนอะไรเงี้ย
อือฮึ
ดังนั้นเวลาเราเราเราเจอแล้วเราไปคุยกับคนที่เรารู้ว่าเขาตำแหน่งไหนอะไรยังไงแล้วเนี่ย ผมว่า question มันควรอาจจะต้องมีการ drop ลงในเรื่องของว่า เหตุผลในเรื่องของว่าเอ้ยเขา เขาเก่งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมว่าพวกเนี้ย layer ในการ ในการเอ่อก้าวขึ้นมาอยู่ตำแหน่งเนี้ยในองค์กรเนี้ยที่ที่มันขึ้นชื่ออยู่แล้วหลายคนอยากเข้าอยากเติบโตอ่ะมันก็มันก็น่าจะเป็นสิ่งการันตีในเรื่องของความสามารถอยู่แล้วเนาะแต่ว่า
อือฮึ
สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องไปไปเบสกันกันหน้าไมค์หน้าหน้าห้องสัมภาษณ์ก็คือ การไป ศึกษาแล้วก็ เก็บตกความคิดกับ attitude ของคนที่มาเป็นหัวของคนที่คิดว่า มีโอกาสจะเป็นหัวหน้าเราถ้าเราผ่านบทสัมภาษณ์เขาไปได้มากกว่า
ครับ
อะไรเงี้ยอืมว่า ว่าเออเขาคือผมว่าพวกนี้มันอาจจะต้องอาศัยประสบการณ์เนาะหนึ่งคือบางคนถ้ามีประสบการณ์เยอะๆอ่ะ ผมว่ามนุษย์เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ เอ่อ sense chemistry หรืออะไรบางอย่างหรือถ้าเป็นแบบเอ่อออกแนว
อืม
จีนหน่อยก็คือสัมผัสโหงวเฮ้งอะไรได้บางอย่าง <laughs> ว่า คนที่เราคุยด้วยอยู่เนี่ยเขาเก่งแต่เก่งเป็นแบบไหนเก่งแบบใจดีให้โอกาสหรือเก่งแบบเคี่ยวอารมณ์ร้อนหรืออะไรเงี้ยผมว่าพวกนี้มัน
อืม อือฮึ ๆ
มันสัมผัสได้จากในเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอะ รูปร่างลักษณะ หน้าตา ใช่ป่ะแล้วก็การพูดการจาน้ำเสียง
อืม
ความหนักแน่นความเบาอะไรเงี้ยผมว่ามัน มันสามารถถอดแบบประเมินได้หมด แล้วหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของแบบ สิ่งที่เขาพูดออกมา อะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เขาสนใจเราด้วยนะ
ครับ
กับคำถามที่เขาส่งมาหาเราด้วยผมว่าประเมินได้หมดเลย
อืม
แต่สิ่งสิ่งสำคัญยิ่งกว่าถ้าเราอยากจะรู้
จริง
เอ่อเขาเรียก background ของเขาหรือวิธีคิดของเขาอ่ะผมว่าตัวเราเองต้องทำตัวเราเองให้มันมีความน่าสนใจที่เขาอยากจะคุยต่อด้วยอ่ะพี่หนอมนึกออกไหม
เออ ไม่แต่ แต่เงี้ยแปลว่าอะไรรู้เปล่า แปลว่าเราอะพอสัมภาษณ์กับเขาอยู่แล้วถึงจุดหนึ่งอะ เราต้องค่อนข้างชัวร์นะว่าเราจะได้
อืม ใช่
คือเราต้องประเมิน อ่านสถานการณ์ให้ออกเลยนะโอมว่าแบบ เราถึงจะได้ เพราะไอ้คำถามพวกเนี้ยมันเป็นคำถามเชิง เชิงการทำงานร่วมกัน
จิตวิทยาหมด
ใช่เปล่ามัน
อืมใช่
มันเป็นเชิงแบบละลาบละล้วงประมาณหนึ่งเหมือนกัน เขาใช้คำว่าไง สนใจเขาอะ ก้าว ก้าวเส้นไปประมาณ
อืม
ข้ามเส้นไปประมาณหนึ่งนะ
อืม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 ใช่
อืม ๆ ใช่ไหม
ใช่ดังนั้น ผมมองว่าคนที่อืมคนสัมภาษณ์ที่อยากจะเข้าไปรู้จัก คนที่สัมภาษณ์เราอยู่ตรงหน้าก็ต้องทำการบ้านเยอะนะ ก็ต้องมีลูกล่อลูกชนเยอะนะ
จริง
อย่างเช่น การเอ่ยชมอะไรอย่างเงี้ย หนูเข้ามาตั้งแต่ข้างในแล้วบรรยากาศดีจังเลย ดูผู้คนนู่นนี่นั่นเลย แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
เคยเห็นงาน
เออ
คือมันก็ต้องมีศิลปะบางอย่างในการที่จะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายในการที่จะ
<chuckles> คุยกับเรา
รู้ว่าจะโดน เออ รู้ว่าจะโดนขึ้นบ้านอะ
เออ
อะไรเงี้ย นิดนึงอะ แต่แบบ
อือ ๆ
เออ อะลุ่มอล่วยทางความรู้สึกได้นิดนึง
เข้าใจ
ก็ไม่ง่าย
เออ
ผมว่าก็ไม่ง่ายเพราะว่า
ไม่ง่าย ๆ คือ อืม
อืม เพราะว่าคน คน คนที่คุยกับเราอยู่เขาก็มีประสบการณ์มีแต้มต่อเยอะอยู่แล้วอะ
จริง
อืม
อืม
ใช่
ซึ่ง ซึ่งเอาจริง ๆ มันต้อง มันต้องแปลว่าอะไร มันต้องแปล แปลว่าเราชัวร์ประมาณหนึ่งว่าเราจะได้ และเราค่อยอยากคุย เนาะ
อืม
เพื่อ เพื่อให้แบบเรามั่นใจว่าเราไม่ผิดแล้วกัน
ใช่
เหมือนกับ โอเค ถ้า ถ้าในลักษณะความรัก ก็คือจะคบเป็นแฟน แล้วก็อาจจะต้องมีเช็กบางอย่างว่าแบบทัศนคติบางอย่างไปด้วยกันได้แน่
อืม
ๆ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ต้อง ต้องพูดคุยกันให้ดี อ่า ดังนั้นสำคัญก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมด คำถามพวกนี้ก็ลองใช้พิจารณาดูนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์
ลองใช้พิจารณาดูใช่ครับแล้วก็จริงๆคำถามที่พี่หนอมถามขอเสริมนิดนึงก็คือที่เขาชอบถามว่ามีอะไรจะสอบถามอีกบ้างไหมอะไรเงี้ยเคย
อืม ครับ
เคยอ่านมานิดนึงนะว่าเขาบอกว่าไอ้พวกเรื่องสิทธิประโยชน์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยไม่จำเป็นต้องถามขนาดนั้นก็ได้นะลาหยุดกี่วันอะไรยังไงเพราะว่าพวกนี้จริงๆเราไปหลังบ้านได้กับทาง
ใช่ๆ
เอช อาร์ เนอะแต่ว่าพอเราอยู่ตรงหน้ากับคนที่เรารู้สึกว่าเขามีอำนาจหรือคนที่จะเป็นหัวหน้าเราในอนาคตหรืออะไรควรจะถามในสิ่งที่มันเป็น
เออ
progress ข้างหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ
เออถึงถึงถ้าถ้าเป็นศัพท์ฮิตๆหน่อยก็อาจจะแสดงให้ถึงในเรื่องของแบบ vision
ของ เรา
growth mindset อะไรบางอย่างนิดนึงเพื่อให้เขารู้สึกว่าแบบเอ้ยเอาเข้ามาแล้วน่าจะเหนื่อยน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเอ้ย
ใช่ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
ทีมเขากำลังขาดอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ย
อาใช่เนี่ยที่
แล้วเราจะเป็นจิ๊กซอว์ในการเติมได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ๆ ใช่ ส่วนมีอะไรที่ผมทำได้แล้วคิดว่าจะช่วยให้บริษัทดีขึ้นบ้างครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่างเงี้ยบริษัทตอนในช่วงนี้บริษัทต้องการคนแบบไหนที่จะทำให้บริษัทก้าวหน้ามากขึ้น
อืม
อ่า หรืออีก
ใช่
สาม ปีข้างหน้า บริษัทคิดว่าคุณสมบัติของพนักงานแบบไหนจำเป็นที่สุดครับ เฮ้
อืม
ดูดี แม้ว่ากูจะไม่ทำก็ตามแต่ดูดี
เออใช่ครับ
เออ
ถึงแม้ว่าผมถามสามปีแต่ผมจะอยู่แค่สองปีก็ตาม
ใช่ ไม่ อันนี้ก็ไม่ใช่ เออ นั่นแหละ
ไม่ใช่เออ
นึกออกใช่เปล่า คือ คือ
อืม
คือพี่ว่ามันสำคัญ แล้วก็มัน มันจะตลกมากถ้าไปถามสวัสดิการ เช่น สมมุติว่าตอนสัมภาษณ์คุยกันว่าแบบ เอ่อ คุณทำงานหนักได้ไหม กลับดึกได้ไหม
อืม
แล้วเราตอบได้ครับ
อืม
ยินดีเลย พอมีอะไรจะถามไหม
อืม
ถามกลับไป เอ๊ะ วันหยุดนี่มีให้กี่วันนะครับ มันดูแบบย้อนแย้ง มึงดูเป็นคนย้อนแย้งมากเลยนะ
ย้อนแย้ง เออย้อนแย้งย้อนแย้ง
เออ ถูกเปล่า ใช่ ๆ ดังนั้นมัน
ใช่ใช่
มัน มันน่าจะเป็นอะไรที่โชว์ความสามารถ แต่สิ่งหนึ่งสุดท้ายเว้ย ที่น้องเขาพูดมาเรื่องนี้เนี่ย มันน่าสนใจอย่างหนึ่งคือ เวลาเราไปสัมภาษณ์งานอะโอม
อืม
เราก็ไม่ได้บอกความจริงหมดนี่หว่า ถูกเปล่า
แน่นอน
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าต่อให้เขาให้ ซี วี หรือให้หัวหน้าได้คุยกับหัวหน้าจริงๆเราแน่ใจได้ไงว่าเราจะรู้อะครับว่าเขาจะบอกความจริงกับเรา
ผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเกมชิงไหวชิงพริบแล้วก็
จริง
เคยได้ยินคนบอกว่าเมื่อเราก้าวเข้าสู่ไปในโลกของการทำงานไม่มีใครเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ตลอดพี่ซึ่งผมเชื่อ
อาเข้าใจ
ซึ่งผมเชื่อเพราะสนามแบบนี้มันมันมีส่วนได้ส่วนเสียนะใช่ไหม
ใช่ๆๆ
เรารับเงินเดือนจากเขาเขาจ่ายเงินเดือนให้เราใช่ป่ะคนเป็นหัวหน้าเองก็คาดหวังว่าเราจะทำงานให้มันดีเพื่อ
ใช่ อือฮึ
performance ของเขาแล้วก็ทีมให้มันดีขึ้น
อืม
คือทุกอย่างมันมันมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ข้างหลัง
จริง
แต่ว่าการนำมาใช้อาจจะนำมาใช้แต่ละคนอาจจะสัดส่วนไม่เท่ากัน
ถูกต้อง
แต่ว่าไม่แน่นอนว่าไม่มีใครเป็นตัวของตัวเองได้เต็มร้อยอยู่แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อือฮึๆ
ใช่มันมีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ข้างหลังดังนั้นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะความความเสียสละเกินความจำเป็นความโลกสวยเกินกว่าที่เราคิดมันก็บางทีมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาบ้างใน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 โลกของการทำงานด้วยด้วยเหตุผลแบบนี้แหละ
ใช่ อา ถูกต้อง
อืม
อะซึ่งท้ายที่สุดนะสรุปเอาจริงๆก็คือเราควรถามอะไรไม่สำคัญกับคำถามไม่สำคัญเท่ากับคำถามที่เราตั้งในใจก่อนไปทำงานกับเขานะ
อืม ถูกต้อง
เพราะนั่นคือสิ่งที่เราเลือกได้ตั้งแต่แรกแล้วกันอ่ะตัดจบสรุปแบบ
ใช่
หล่อๆคือสิ่งเราพูดมาทั้งหมดมันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในแต่ละช่วงเวลาของการทำงานนะและโดยเฉพาะการสมัครงานซึ่งแต่ละคนก็คงแตกต่างกันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมเช็คตัวเองให้ดีก่อนก่อนจะไปสมัครงานให้เราได้เลือกก่อนเพราะถ้าเกิดเราคิดว่าบริษัทนี้ไม่เหมาะกับเราเราไม่ควรเสียเวลาแม้แต่การสมัครเลยด้วยซ้ำ
ครับ อืม ใช่ ครับ ถูกต้องเสียเวลาเวลาก็เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งดังนั้น
ครับผม จริงฮะอ่ะ
อืม
ทิ้งท้ายสุดท้ายโอมสิริฝากนิดนึงฮะ
เลือกดีๆครับก็ผมว่าจริงๆเรื่องเรื่องการสมัครงานเป็นเป็นศิลปะเหมือนกันนะเออมันเป็นศิลปะบวกวิทยาศาสตร์ผมว่าถามว่าหลักวิทย์ก็คือเราเราต้องต้องเลือกความสมเหตุสมผลตั้งแต่ตำแหน่ง job description ใช่ป่ะรายได้ที่เหมาะสมการเดินทางประมวลทั้งหมดมันมันควรจะเป็นสิ่งที่ที่ผมว่าคนทนที่ไปสมัครต้องมองเห็นกำไรก่อนนะว่าเราจะได้กำไรจากอะไรบ้างนอกเหนือจากรายได้ชื่อเสียงจากองค์กรใช่ไหม
อืม ใช่ อืม อือฮึ
สภาพแวดล้อมใช่ไหมที่อยู่กับคนเก่งอะไรเงี้ยจะทำให้เราเก่งขึ้นในอนาคตอันนี้ก็จะเป็นกำไรในสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะได้แล้วเราก็จะตัดสินใจว่าเราควรที่จะ invest ตัวเองเอาเวลาในชีวิตเนี่ย กี่วันนะยี่สิบกว่าวัน ต่อหนึ่งเดือน
อืม
ไปอยู่ในนั้นนะใช่ไหม
ครับ
เออส่วน part ศิลปะผมว่าก็จะเป็นหลังจากที่เราได้คัดเลือกเข้าไปแล้วได้มีโอกาสพูดคุยใช่ป่ะ เออพูดคุยกับคนอ่านใจความต้องการของเขาความสามารถของเรา
ใช่
ซึ่งด่านนั้นเราก็จะประเมินได้ว่าเราอะ แมทช์กับ
อืม
องค์กรหรืองานที่เราจะเข้าไปจริงป่ะ
อืม
ดี เอ็น เอ ของคนอะไรเงี้ยสภาพแวดล้อมผมว่าเซนส์คนมันเร็วมากบางทีผลักประตูเข้าไปรู้แล้วว่าบรรยากาศแบบนี้เหมาะไม่เหมาะ
ถูกๆ
หรือแบบการพูดการจาตั้งแต่ของ
ๆ
เอช อาร์ แล้วหรือแบบ ไปเข้าห้องน้ำบางทีก็เป็นเรื่องละเอียดเล็กๆน้อยๆที่สัมผัสได้
อือ ๆ
ได้ง่ายเลยนะคือ คือผมเคยอ่านหนังสือเจอเขาบอกว่าบางทีอ่ะเรารู้ได้เลยว่า เออบริษัทแบบใส่ใจพนักงานแค่ไหนบางทีแบบดึงทิชชู่ไปเช็ดตูดก็รู้แล้วนะ
อืม
โอ้โหบางเจ้าหยาบหยาบตูดที่แสบไปหมดเลยประหยัดต้นทุนต้นทุน
ก็ได้ ใช่ ใช่ๆ เออ
บางที่นี่โอ้ยนิ่มนิ่มแบบโอ้ห้องน้ำสะอาดอะไรเงี้ยแบบมันก็เป็น
จริง
in detail อะนะ
อืม
อะไรเงี้ยใช่แล้วก็ นั่นแหละครับผมผมผมว่ามันมันมันก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็ต้องใช้ใช้สองศาสตร์แล้วก็ทักษะหลากหลายคอยคัดคัดกรองเอา ว่า ว่าสุดท้ายมันแมทช์ไหมส่วนคำถามที่บอกว่าสิ่งที่ลูกจ้างถามได้ไหมผมว่า เอ่อถามเชื่อว่าถามได้แต่ว่าคุณต้องคุณต้อง ออกแบบประเด็นให้ดีว่าคุณอยากรู้อะไรจากคนที่กำลังคุยกับคุณอยู่เนาะแล้วก็
ถูก
แล้วก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาเพราะเราเพราะก่อนที่เราจะไปคุยเราก็ไม่รู้ใช่ไหม ว่าคนที่เราจะจะไปเจอเนี่ยเป็นคนแบบไหนใช่ไหม
อืม ครับ
นิสัยยังไงสไตล์แบบไหนดังนั้นเนี่ยเรื่องของเซนส์ของของความเป็นมนุษย์ก็ก็ต้องไป ต่อสู้เอาตอนที่อยู่บนโต๊ะสัมภาษณ์กันแล้วกันซึ่งเราอาจจะต้องใช้ประสบการณ์จากในอดีตในการ ทำงานมาหรือเคยพบปะผู้คนอะไรเงี้ยมาอ่านเกมเอาด้วยว่าเราอยากจะรู้คำตอบของเขาแบบไหน
อืม
แล้วก็สิ่งสำคัญคือ
ครับ
ผมว่าถ้าเขาอยากได้เราจริงๆอ่ะถ้าเราเป็นคนมีคุณค่าพออ่ะ เขาก็จะตอบในสิ่งที่เราอยากรู้อ่ะเพราะเขาอยากได้เรา
อืม
อืม
จริง
แค่นั้นเอง
ครับ
ครับผม
อ่ะ ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้ครับทุกคนครับ ก็นี่คือ ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่ ฮะ ซีซั่นเจ็ดครับ ตอนที่ห้า
ครับ
สิ่งลูกจ้างถามได้ไหมครับ ติดตามพวกเราได้ในทุกโซเชียลที่คุณใช้ฟังนะครับ
<chuckles>
โอ้ย ไม่ใช่สิ ทุกพอดแคสต์ที่คุณใช้ฟัง ไม่ว่าคุณจะฟังที่ไหนนะครับ
ครับผม
ก็สามารถ search ออฟฟิศ ศูนย์จุดสี่ หรือว่าช่องที่ชื่อว่าโลกไปไกลแล้วได้หมดเลยนะครับ Spotify Apple Podcast Google Podcast Podbean นะครับ
ครับ
รวมถึงดูเป็นแบบวิดีโอได้ใน YouTube ด้วยนะครับ เรามี Channel ชื่อว่า Office ศูนย์จุดสี่ ครับผม ส่วน Social Network ฮะ
ครับ
ทั่วไปที่เราเล่นกันบ่อยๆครับ
ครับ
โอมีอะไรบ้างครับ
ใช่ครับก็จะมี Facebook Office ศูนย์จุดสี่ นะครับนะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ Twitter ครับ Office ศูนย์จุดสี่ Podcast นะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผม อ่ะ ตามนี้เลยครับ แล้วเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในตอนต่อไปฮะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
Office ศูนย์จุดสี่.